ป้าอาเช่คนเดิมบ้านสวนพอเพียงโอ้ป้าอาเช่
สวัสดีครับ
สวัสดีป้าอาเช่จากสุพรรณบุรีนะครับ บักลาต้องสวัสดีป้าอาเช่ครับ
สวัสดีป้าอาเช่ครับ
มาหาบักลาเลยนะครับ
มาหาปักหลายด้วยครับ
สอนสอนลูกไส้อ่อน เป็นน้ำดวงน้ำสิ้นฮะละคนกับ แม่เน่าสนับสนุนปันใดแต่บ่ถือตาคนมันกับ มันกับ มันกับ ไปได้ ในระดับหนึ่งเนาะ แต่พอดีน้องกาฟิวหนูอายุสิบสามปี มาเนี่ยคือตอนนี้คือฝีมือเราหมายถึงผลงานเรา เปรียบเทียบกับอายุคือมันเกินอายุคนเลยสนใจแม่นบ่ลูกแต่ขันหนูอายุสิบแปดปีปุ๊บ หนูบ่พัฒนาหนูยังลองยังล่ำเลยคือเก่าจังสิคนบ่สนใจได้บัดนี้คนบ่สนับสนุนแล้วฉะนั้นเขาต้องพัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้ที่คนเขามาหักมาแพงบักหลาเพราะอย่างพออายุสิบสามปีหนึ่งหูจักอยากทำมาหากินสองลองล่ำก็ถือว่าใส่ได้ แต่ว่าขันบักหลาอายุสิบแปดปีลูกบักหลายังอยู่ซ้ำเก่าอยู่บ่พัฒนาเจ้าของนี่ บ่มีคนสนับสนุนเลยได้ลูกฉะนั้นต้องต้องขยันที่จะพัฒนาเจ้าของ กินเข่าไปลูก
กินแล้วครับ
ได้ยังยินน้ำน้ำพอนนบอก
แมนครับ
ฮักกันฮักกันคอยเบิงคอยแย่งกันไปอีหยังกะสร้างเวลามันเป็นการพิสูจน์ เวลามันเป็นการพิสูจน์นะครับเราอาจจะคิดได้แล้วก็ สามารถแบบ ห่วงใยหรือจินตนาการได้ว่ามันสิเกิดอย่างขึ้นแต่ว่าอนาคตทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่ปัจจุบันเราก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุด นะครับเราก็ต้องเพื่อ ใจไว้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับหลายๆอย่างพร้อมนะฮะซึ่งเราก็ ระลึกถึงอยู่เสมอ แม่สงสัย
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่บุญไทยครั้งนี้มาค่ะ
หอดชลบุรีหรือยัง ถามข่าวกันเด้อ
มาเป็นมาบ่ายพี่น้องตำบลบ่อแก้วพี่น้องบ้านม่วงพี่น้องตำบลน้ำข้ามนะครับ
ถึงชลบุรีหรือยังครับ
วันนี้พี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศลเนา นะครับเอาพี่น้องครับงานบุญงานกุศลนี่ลูกหลานของพี่น้องทำบุญกับทางพี่น้องบ้านสง
ไปดูน้องกาฟิวแสดงเมื่อวานเก่งมากครับผมขอบคุณครับ
แฟนคลับน้องกาฟิวอ่ะบางคนก็เป็นหน้าแปลกๆมาเด็กก็ไม่เคยเห็นก็มีพ่อก็บ่เคยเห็นเด้ที่ที่เพิ่นมาให้มาไล่บักหลามาให้ช่อดอกไม้เมื่อคืนนึงสิ พ่อก็บ่เคยเห็น แล้วก็มี feel แบบไส้แทงสิไหมครับ คุณลุงคุณนาที่เป็นเป็นผู้ไส้แท้ๆกลุ่มของชายแท้เข้ามาติดตาม ติดตาม ใจเกินร้อยเพิ่มขึ้น อยากถามกาฟิวว่าทำไมถึงชอบพ่อบอยบักหลาตอบตอบ
ทำไมถึงชอบพ่อบอย
พี่เออ
คือ พ่อบอย
กติกาง่ายๆพี่น้อง
คือมันมักมาแต่ใดล่ะครับพ่อบอยเป็นไอดอลเลยครับตะกี้
และ
แล้วก็
พี่น้องของ
มักที่พ่อบอยร้องเพลงพ่อบอยฟ้อนครับ
กลับมา
เออ แต่ว่าเบิ่งทรงก็สิมากหลายเติบอยู่เพราะว่าจับขึ้นเวทีบ่ได้มีการซ้อมกันก่อนเด้ คือมันไม่มีเวลาเพราะว่าช่วงที่กาฟิวมานี่ ช่วงน้องมานี่คือมันเป็นช่วงที่ออกงานเนาะบ่ได้ไป train บ่ได้ไปบักหลาต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่บ่ได้บอกกันเลย บ่ได้ซ้อมบ่ได้ train กันเลยเพราะว่ามาแล้วครับมันมันเป็นช่วงที่เราเดินสายแล้วเนาะบ่